คนทำคลิปนะเขานั่งแกะ นั่งแกะ เม็ดแก้วมังกร เก๋ก็นั่งดูไป อะไร ทำอะไร เออ เมื่อกี้น้องปอยเต้บอกว่าพี่เก๋พี่เก๋แกะแก้วแกะเม็ดแก้วมังกรให้กินหน่อย ก็เลยเอาเลย จัดเลย โอ้โห ได้ทีเลย ได้ทีของเราเลย นี่นะคะ เม็ดแก้วมังกรนะคะ เดี๋ยวมานั่งนับกันเลยนะคะ พอแล้ว พอแล้วนะคะ พอแล้วนะคะ อันนี้เรากินเลยดีกว่า อืม อืม นี่นับเลยนะคะ กลุ่มละห้า กลุ่มละห้านะคะ กลุ่มละห้านะคะ <laughs> เอาง่ายๆนะคะ เอาง่ายๆนะคะ ไม่เอายากนะคะ นี่ ห้า สิบ สิบห้า อันนี้ยี่สิบ อืม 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 กองละห้านะคะ <laughs> ท่านหมื่นบอกเปิดพี่เก๋ ป๊าดเนาะ นี่นะคะ ห้า ห้า อืม ง่ายนิดเดียวนี่กองละห้า ง่ายไหม ท่านหมื่น อ่า อันนี้ห้า นี้ห้า อันนี้ห้า <laughs> นี่กองละห้า โอ้ยนับง่ายมาก ไม่ต้องกลัวหลงลืม ถูกชัวร์ ถูกชัวร์ชัวร์ ใครจะให้เอาอีกบอกนะ ให้เอาอีกหน่อยบอกนะคะ ถ้าไม่ชอบ ถ้าไม่ชอบแค่นี้นะคะ ตัวเลขไม่ลงตัวนะคะ ตัวเลขไม่ลงตัวนะคะ เหลือเศษสองนะ <laughs> เอ้ย ไม่สองสิ อุ้ยพอดีเลยนี่ อ่ะ ตรงนี้มีสาม โอ้ยพอดีเลย พอดีเลย นี่ไม่ลงตัวนะคะ ลง ลงด้วยห้าห้าเหมือนกันนะคะ <laughs> อันนี้เราไม่เอานะคะ อันนี้ อันนี้ยกเลิก <laughs> อันนี้ถือว่าโมฆะนะคะ อืม อ่านับสิ มองสิกองละห้า นับได้เท่าไหร่ <laughs> เท่าไหร่ เท่าไหร่ พอละ ไม่ให้ดูละ อืม ฟังนะ ฟังนะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ เจ็ด เจ็ด หกสิบห้า เจ็ดสิบ โอ๊ย นับผิดหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> โอ้ยไม่ได้ดิต้องเอาอันนี้มาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ในเมื่อเราแกะแล้วนะเราก็ต้องเอามาด้วยเดี๋ยว มันจะไม่นั่น เปลี่ยนใจเอาใหม่อันนี้ห้าอันนี้เดี๋ยวนับใหม่นะคะ อันนี้ มันจะลงตัวดีพอดีเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าอันนี้ลงตัวด้วยห้าอีกนะก็จบกันเอาเท่านั้นแหละ มันจะลงตัวด้วยห้ามันจะพอดีเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวนะน่าจะต้องมีเศษบ้างสิเนาะ <laughs> ใช่ไหม โอ้ยเนาะ อืมโอ้ยได้ได้ได้อันนี้มีเศษสอง อ่ะนะ นับใหม่นับใหม่ นับแล้วนับเสร็จแล้วลงเลยนะ อย่าบอกนะว่าไม่ให้ลง ห้าสิบ สิบห้ายี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้าห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบเจ็ด หกหกสิบหกสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าแปดสิบ แปดสิบห้าเก้าสิบ อันนี้เก้าสิบนะ อย่าบอกพี่เก๋นับเลขผิดแน่เลย เก้าสิบและเก้าสิบห้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบสอง นี่นี่เลยอีกสองเม็ด หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งร้อยสิบสองโอเคจบ